มีเรื่องต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่คุณบรรจงได้เล่าไปกรณีของ นิวยอร์ก ไทมส์ ที่ลงบทความว่า
อ๋อ
ประเทศไทยนั้นสามารถปกครองได้บริหารประเทศได้ด้วย
ครับ โดยสกาย
ด้วยสกายไลน์บ้าง เป็นลักษณะแบบรีโมทคอนโทรลนะมีสองนายกนายกตัดริบบิ้นกับนายกที่อยู่นอกประเทศ
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วก็ต่างๆนานานะครับว่าเขาสั่งการผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับแกนนำของพรรคเพื่อไทยคนหนึ่งก็โชว์เบอร์มือถือว่าคนที่อยู่นอกประเทศนั้นมีเบอร์มือถือเยอะนะฮะแต่ละคนก็จะมีเบอร์ที่ใช้ติดต่อกันนะฮะแตกต่างกันไป วันนี้นะครับนายกยิ่งลักษณ์ออกมาตอบโต้แล้วนะครับใน เรื่องนี้นะครับ ก็ บอกว่าเรื่องนี้จริงๆนะฮะนายกบอกว่าคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ถามกันมาหลายครั้งมากนะครับ ซึ่งตัวท่านก็ยืนยันทุกครั้งว่าทำงานอยู่ที่เมืองไทย และในฐานะนายกรัฐมนตรีก็มีครม.ที่จะตัดสินใจในการทำงานนะครับนักข่าวถามว่านายกจะลบภาพตรงนี้ยังไงเพราะสื่อถามหลายครั้งนายกก็ตอบเหมือนเดิม นายกก็บอกว่าก็ต้องเรียนว่าสื่อที่ให้ที่ให้ข้อมูลอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถจะไปห้ามเขาได้ แต่ก็ต้องขอความเป็นธรรมกับสื่อในแง่ผลโพลก็ตอบรับมีเสียงตอบรับจากประชาชนแล้วว่าตัวท่านมีความเป็นผู้นำเราจะบอกยังไงก็ตามผลก็คือผลงานของรัฐบาลที่จะเป็นตัวพิสูจน์วันนี้รัฐบาลก็ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนมาครบหนึ่งปีมีผลงานอย่างต่อเนื่อง
อืม
และในปีที่สองเป็นปีแห่งการพัฒนาดังนั้นความเชื่อมั่นที่เราจะต้องทำงานร่วมกันสุดท้ายคือผลของงานดิฉันมองในประเด็นนี้มากกว่านะครับ นักข่าวถามว่านิวยอร์กไทมส์เขียนขนาดว่าคุณทักษิณสกายเข้ามาในที่ประชุมครม.
ครับ
นะครับ นายกยิ่งลักษณ์บอกแล้วสื่อมวลชนเห็นไหมล่ะ ในครม.ไม่สามารถใช้ได้แม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือเพราะฉะนั้นการประชุมทุกอย่างอันนี้ต้องขอความกรุณาในการพินิจพิเคราะห์ด้วยบางครั้งอาจจะเป็นการพูดลอยๆหรือเปล่าหรือยังไงดิฉันก็ยืนยันได้แค่นี้แหละค่ะว่า มันไม่ใช่
อืม
นะฮะในที่ประชุมครม.เนี่ยใช้มือถือยังใช้ไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
ถามว่านายกน้อยใจไหมที่ถูกวิจารณ์แบบนี้ นายกยิ่งลักษณ์บอกว่าต้องเรียนว่ามีคนเขาเชื่อว่า ยังมีอีกหลายท่านที่ให้ความเป็นธรรมกับดิฉัน
อืม
และวันนี้ดิฉันก็มีความตั้งใจที่จะทำงานตลอดหนึ่งปีกว่าแทบไม่ได้หยุดเลย จริงๆผลงานเราก็เห็นอยู่นะครับสิ่งที่เราอยากได้คือกำลังใจ
ครับ
นี่
อืม
นี่
ตอบอีกครั้งหนึ่ง
ตอบอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะฮะ
ที่ประโยคแรกที่คุณยิ่งลักษณ์ตอบเนี่ยนะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นคำถามที่ถามกันมาหลายครั้ง
ใช่
ก็ยืนยันทุกครั้งว่าทำงานอยู่ในเมืองไทย มันก็ต้องมีคนถามกลับว่าก็นั่นน่ะดิ
เออ
ก็นั่นน่ะดิว่าในเมื่อคุณยิ่งลักษณ์ยืนยันอยู่หลายครั้งแล้วทำไมมันถึงมีคำถามแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
อืม
ทำไมไม่เชื่อ
ตลอดหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
ถึงแม้คุณยิ่งลักษณ์จะยืนยันมาแล้วหลายครั้งว่าทำงานเองผลงานของตัวเองตัวเองเป็นคนตั้งหัวโต๊ะประชุมครมมันก็แล้วทำไมมันถึงมีคำถามแบบนี้ตลอดอะแล้วไม่ใช่คนไทยถามแม้แต่สื่อต่างประเทศเขายังตั้ง
ครับ
ใช่
คำถามแบบนี้ เขาไปรู้อะไรเขาไปเห็นอะไรอะ
นั่นแหละสิแล้วเขาลงละเอียดด้วย
ใช่ไหม เขาโอ้โ
เออ
เขาไปคุยกับแกนนำพรรคเลย
ห เออใช่เขาโค้ชชื่อคุณจารุพงษ์เลย
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ก็เพราะว่าเวลามีกระแสข่าวปรับครม.ทุกครั้ง
เออ
เราก็จะเห็นภาพว่ามีคนในพรรคเพื่อไทยมีนักการเมืองเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศ
เออ
ใช่
มันก็จะทำให้คนแม้แต่สื่อต่างชาติเองเขาก็มองออกว่าไปเพราะอะไร
เออ
เออ
ใช่ไหม
มันมันปฏิเสธลำบากไงมัน
ครับ
ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่ พรรคของนายกหาเสียงนะสโลแกนอย่างนึงคือทักษิณคิดเพื่อไทยทำ
นั่น
อืม
นะไล่มาถึงสิ่งที่คุณบรรจงบอกทุกครั้งของการปรับครม.ข่าวที่ออกมาเนี่ยมีใครไปหาคุณยิ่งลักษณ์บ้าง
อืม
อืม
เขาไปหาคนคนนู้นหมด
ไม่มาไม่มีใครมาขอตำแหน่งจากคุณยิ่งลักษณ์เลย
ไม่มีมีที่ไหนอ่ะ พอจะปรับครม.ทีก็เนี่ยเดี๋ยวก็เหมาเครื่องบินไปฮ่องกงใช่ไหมไปกัมพูชาอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
มันก็เลยมีแต่คนมองท่านว่าท่านแบบ
ครับ
ไม่ได้มีอะไรในการบริหารประเทศเลย
เออ
ใช่ไหม คือท่านไม่มีความสามารถอะตัวจริงอยู่อยู่คนนั้น
ใช่ ใช่หรือแม้แต่ล่าสุดเนี่ย
ก็
ผู้ว่ากทมเนี่ย
เออ
คุณจิรายุทธเองก็เอ่ยมาบอกใช่ไหมว่าเนี่ยคุณทักษิณมั่นใจมากเลยสกายมาเลยพูดมาเลยว่าชนะแน่
เออ เออ
อืม
ถึงขนาดมีข่าวว่ามั่นใจว่าส่งเสาไฟฟ้าลงคนกรุงเทพยังเลือกเลย
เออ
อืม
แล้วอย่างนี้จะให้เข้าใจว่าไง
เอางี้ดีกว่าผมว่าผมก็ชักเห็นใจคุณยิ่งลักษณ์นะ ผมว่า
แล้ว
ท่านนายกสั่งให้ตำรวจไปไปจับคุณทักษิณเลยดีกว่า อ่ะจริงๆจบเลย ตอนนี้ตำรวจกำลังมือขึ้น
อืม
อืม
เรียกท่านอดุลมาเลยผบตรหรือว่าเรียกท่านคำรณวิทย์ก็ได้ คำรณวิทย์ดีกว่า
พี่ พี่เขาให้มาแล้วจะจับพี่เขา
ใช่ ก็เนียนไงใช่ไหม คือแบบเอางี้จบเลยไปจับเลยดีกว่า
อืม
จับเลยแล้วทีนี้ทีนี้เหลือนายกคนเดียวแน่
ใช่
แน่นอนทีนี้เนี่ยการบริหารผลงานอะไรต่างๆนี่นะจบแล้วไม่มีใครสงสัยแล้วว่าเอ๊ะอันนี้ของคุณทักษิณคิดหรือเปล่าหรือว่าของท่านหรืออะไรจบแล้วจะทักษิณคิดเนี่ยอยู่ในคุกแล้ว
เออ
อืม
ผมว่าจับเลย
ต้องแบบ
ก็เขาไม่ได้
ต้องแบบนี้
นี้ใช่ไหมต้องแบบนี้เลย
เขาไม่ได้มาในประเทศให้จับอะดิ
ก็ลวงไปสิ ก็นี่ไงก็บอกให้คุณคำรณวิทย์ไปไง
เออ
คุณคำรณวิทย์ไปเนี่ยคุณทักษิณเขาก็วางใจใช่ไหมเออเอ๊ะเอายศอะไรมาให้เราประดับเปล่าวะ
เออพี่ช่วยประดับให้ผมหน่อย
เออแล้วก็จับเลย
ใส่กุญแจมือฟุบเลย
ใช่
โอ้โห
จับมาเลยให้มาอยู่เป็นเพื่อนคุยกับกำนันเปาะ คือคนระดับอดีตนายกถ้าถูกควบคุมตัวเนี่ยก็ไม่ได้แบบโอ้โหไม่ได้อยู่ในคุกแบบโอ้โห
ไม่ได้อนาถาหรอก
เออเขาก็ดูแลอย่างดี
ครับ
แล้วมันตัดปัญหาเลย
อืม
ไม่รู้นะถ้าผมเป็นคุณยิ่งลักษณ์ผมทำนะ
จับพี่เลยเหรอ
จับเลย
จับพี่เลย
ตัดปัญหาเลยไม่งั้นมันโอ้โหไม่งั้น
เหรอ
คือถูกมองว่าไม่มีสมองบริหารประเทศอ่ะคุณธีระจะยอมได้ไหม
อืมอืม
แล้วอีกต้องอีกต้องโอ้โหสองปีกว่าเนี่ย
ใช่
จะทนอยู่ภาวะแบบนี้ต้องตอบคำถามซ้ำๆซากๆอย่างนี้อีกกี่ครั้ง
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ เอาเลยท่าน
นี่คือทางออกทางเดียว
ทางออกทางเดียว
อืม
อืม
ผมกำลังนึกภาพอยู่ว่า เหมือนกับหุ่นกระบอกเนี่ยถ้าตัดเชือกตัวเองออกข้างบนเนี่ย แล้วจะยืนได้ยังไง
ฮะ
หุ่นกระบอกอะ
ก็ลองดูไง
ถ้าตัดเชือกตัวเองออกปุ๊บก็ต้องล้มอยู่แล้ว
ท่านไม่ใช่หุ่นกระบอก ตัดเชือกเลย
ตัดเชือกเลย
ท่านยืนได้
อืม
ไม่งั้นก็แบบใช่ไหมโอ้โหมันถูกเชิด
อืมอืม
ครับ
อันนี้ใช้ได้นะ
จัดการเลย ใช้ได้เลยเชื่อผม
จับคนนั้นมาแล้วที่เหลือเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์บริหารงานเองเลย
อืม
แล้วไปสั่งในทางลับเลยเรียกท่านอดุลเนี่ยไปสั่งในทางลับเลยจัดการ
เป็นเป็นข้อเสนอที่
ไปดุลดุล
เป็นข้อเสนอที่
ทำไมฮะ
ฝันมาก
ฝัน
ฝันมาก เป็นความฝันจริงๆ
แสดงคุณบรรจงเนี่ยอยากจะให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจมอยู่ในความทุกข์ทรมานเนี่ยถูกคนเขาแบบดูแคลนใช่ไหม
ก็ไม่รู้อะมันเป็นทางเลือกของเขาอะ แต่ผมว่าเขาคงไม่ทำตามข้อเสนอคุณกนกหรอก มันเป็นความฝัน
ยังไม่เคยมีใครเสนอ
เออ
ลองดู
ลองดู
ลองดู อาจจะเป็นการช่วยพี่ชายก็ได้ไม่งั้นพี่ชายจะหนีไปอีกนานแค่ไหนใช่ไหม
อืมอืม
เออแบบหยุดเลยตัดตัดเส้นทางความทุกข์ทรมานไม่ทุกข์หรอกพี่มาเหอะ
อืม
อืมอืม
เดี๋ยวน้องก็ให้ทางเรือนจำดูแลอย่างดี
ครับ
ดูตลอก็อยู่ได้สบายไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ใช่ไหม
อืม
เผลอๆเนี่ยเออคุณทักษิณกลับมาอยู่ในเรือนจำเนี่ยโอ้โหรู้งี้มาตั้งนานแล้ว โอ้โหเหนื่อยแทบตาย
หนีแทบตาย
เออขอบใจน้องมากนะเออโอ้โหนี่แบบ
เพราะเพราะสองในสี่เนี่ยสุดท้ายก็หนีไม่รอดนะ
อืมใช่
จำได้ไหมสี่คนที่ยังหนีอยู่ที่หนีไปเนี่ยแล้วพระละเกียรติคนหนึ่งแล้วที่ถูกจับกำนันเปาะนี่ตอนนี้เหลืออีกสองคุณวัฒนากับคุณทักษิณ
ใช่ ใช่ ใช่
อืม ไม่รู้ใครจะโดนก่อนสองคนเนี้ย
เอาเลยฮะ ท่านนายกเชื่อตอนนี้ตำรวจไทยกำลังมือขึ้น
ลองดูเขาคงทำ
และรับรองเลยถ้าเกิดรับรองเลยถ้าเกิดตำรวจจับกุมตัวพันตำรวจโทด็อกเตอร์ทักษิณเนี่ยนะฮะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคะแนนเนี่ยปลูดปลาดเลยทีนี้
อืม
ที่หนึ่งเลย
อืม
ตอนนี้ไม่ใช่แต่เฉพาะคนอีสานที่ชอบท่านผมว่าคนกรุงเทพก็ชอบท่าน
อืม
โอ้มันต้องคนนี้เลยเว้ยนายกมันต้องอย่างนี้
ถ้างั้นเนี่ยนะผมว่าให้ใครไปจับด้วย
ใคร
คุณพงศพัฒน์
โอ้ย
จับกลับมาเนี่ยนะ
คุณพงศพัฒน์ด้วย
คนอื่นไม่ต้องแข่งเลยคุณพงศพัฒน์เป็นผู้ว่ากทมเลย
เออ
อ๋อแน่นอน
เชื่อไหม
แต่เขาลาออกจากตำรวจแล้ว
เฮ้ยจับได้ จับได้ คุณพงศพัฒน์ไปจับ
แบเบอร์
จับเสร็จกลับมาเนี่ยผมลงผู้ว่ากทม
เออ
ไม่หรอกคุณ
มีแต่คนเลือก
คุณยิ่งให้ตำรวจคนไหนไปจับก็ตามแต่เนี่ยนะคุณพงศพัฒน์เนี่ยผู้ว่าเนี่ย แบเบอร์ แบเบอร์
มันต้องคุณพงศพัฒน์จับเอง
โอ้โหพงศพัฒน์